อีกหนึ่งภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของหลังจากสถานการณ์อุทกภัยนะครับโดยทางสโมสรโรตารี่หาดใหญ่กับได้ระดมพลังส่งมอบที่นอนและบ้อนว่าเซ่รอยจีนบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับรวมถึงในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สี่สองอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ทางสโมสรโรตารี่หาดใหญ่นะครับรวมกับเครือข่ายสโมสรโรตารี่ผนึกกำลังสโมสรโรตารี่แบงคอกแชริตี้และสโมสรโรตารี่ช่างกลปทุมวันได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ส่งมอบที่นอนและหมอนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla และพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยได้รับเกียรติจากพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีและเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบแก่ผู้ประสบภัยนะครับขณะที่พันเอกอภิสิทธิ์ฤทธิศักดิ์รักษาราชการแทนหัวหน้ากองกิจการพลเรือนเป็นผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สองและผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สี่สองรวมในการต้อนรับครับ
โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะการสะท้อนพลังความร่วมมือของภาคประชาสังคมค่ะในการรวมฟื้นฟูและก็เยียวยาสังคมอย่างยั่งยืนภายใต้อุดมการณ์ Service About Self บริการเหนือตนเองค่ะโดยการระดมทรัพยากรและก็ความร่วมมือจากเครือข่ายสโมสรโรตารีในการขับเคลื่อนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งสำหรับสิ่งของนะคะที่นำมามอบในห้นนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยที่นอนในจำนวนสองร้อยสามสิบห้าหลังและกระมอนอีกสองร้อยแปดใบค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนและก็ผู้มีจิตอาสาจิตศรัทธานะคะนำจากบริษัทที่นอนดาลิ่งค่อนแก่นจำกัดและก็บริษัทส้มพลเบดดิ้งแอนด์เมทเทรสอินดัสทรีจำกัดค่ะโดยมีเป้าหมายนะคะเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในพื้นที่เป้าหมายและการสนับสนุนการฟื้นฟูความเป็นอยู่ในการกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
ด้านดรจันทนาจันทราโชตินายกสโมสรโรตารี่หาดใหญ่ปีโรตารี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็กล่าวนะครับว่าการดำเนินการในครั้งนี้เกิดจากความตั้งใจของเครือข่ายสโมสรโรตารี่ในการรวมเป็นพลังสำคัญของสังคมโดยเฉพาะในช่วงที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติการส่งมอบจึงเป็นของเป็นสิ่งของจำเป็นนะครับไม่เป็นเพียงการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแต่เป็นการส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยให้ผู้ประสบภัยสามารถฟื้นฟูชีวิตและก้าวต่อไปได้อย่างเข้มแข็งนะครับทางยังสะท้อนบทบาทของภาคประชาสังคมในการทำงานควบคู่กับภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเพื่อรวมกันฟื้นฟูดูแลพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืนพร้อมยืนยันเจตนารมณ์ในการเดินหน้าทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมผัสเลยครับ
วันนี้นะคะสโมสรโรตารี่หาดใหญ่ ร่วมกับสโมสรช่างกลปทุมวัน และท่านแม่ทัพภาคสี่รวมถึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก็คือบริษัทที่นอนสปริงเมดของเรานะคะ และก็ขอขอบคุณทุกๆทุนบริจาคนะคะ ที่ร่วมกันซื้อที่นอนให้กับทางสโมสรของเรา ซึ่งเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญในการรับมอบ ให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หาดใหญ่ครั้งนี้นะคะ เรารู้สึกว่าทุกคนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงและค่อนข้างที่จะหนักมาก เพราะฉะนั้นสโมสรโรตารี่ของเรา เรามีนโยบาย Service Above Self เราจะบริการเหนือตนเอง เมื่อหากเรารู้ว่าใครเดือดร้อน สโมสรโรตารี่เราพร้อมจะช่วยเหลือทุกท่าน หนึ่งในกิจกรรมวันนี้จะเป็นกิจกรรมมอบที่นอนและหมอนให้กับผู้ประสบอุทกภัยของพื้นที่หาดใหญ่ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ